สวัสดีครับขอฮับต้อนเข้าสู่สปอยหนึ่งเก้าสองสามเบิ่งยั่งเบิ่งแล้วมาเบิ่งอีกยังบ่เบิ่งมาเบิ่งเด้อครับ มื้อนี้ไอแอดก็ข้ามไปทางประเทศบ้านพี่เมืองน้องไปเอาหนังเรื่องผ้าพันคอแดงมาฝากคนไทยคนลาวก็ให้กดซับคนประเทศอื่นๆก็กดไลค์หรือเป็นคนสุหม่องก็กดทุกอย่างเด้อไผมาแล้วก็รายงานโตป้าแซมเพิ่นก็มีน้ำบักตูมมาฝากและเซิร์นเบิ่งกันได้โลดครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะดูหนังเต็ม ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและสตรีมีครรภ์หรือคนชราที่มีอาการทางหัวใจ ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผู้ชมที่อยู่คนเดียวอย่างอ้างว้าง แนะนำให้หาหมอนข้างมากอดไว้ คนที่มีคู่กรุณากอดแฟนของคุณไว้ให้แน่นๆ ขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังกันอย่างเป็นสุข ขอบคุณครับ
เปิดเรื่องมาที่พรหญิงสาวชาวลาวคนหนึ่งที่กำลังทำบุญตักบาตรอยู่หน้าบ้านของตัวเองซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังพูดคุยอยู่กับสิทธิ์แฟนหนุ่มของเธอ แต่ทว่าชาวบ้านที่กำลังรอตักบาตรอยู่ไม่ไกลกลับมองเธอนั้นแปลกๆและซุบซิบนินทาอะไรกันบางอย่าง จากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้า ในขณะนั้นสิทธิ์สามีของพรและเป็นหมอยาสมุนไพรประจำหมู่บ้านก็กำลังต้มยาเพื่อที่จะนำไปรักษาแม่ของเขาที่กำลังป่วยเป็นอัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ซึ่งสิทธิ์นั้นเป็นคนที่กตัญญูและรักแม่มากเขาคอยปฏิบัติแม่ทุกอย่างและหวังว่าสักวันแม่ของเขานั้นจะหายดีส่วนพรภรรยาก็ช่วยดูแลแม่ของสิทธิ์อยู่ไม่ห่าง ในบ่ายวันนั้นพ่อของพรก็ได้รับจดหมายมาแจ้งกับสิทธิ์ว่าทางสาธารณสุขจะมีการจัดอบรมวิชาการแพทย์ซึ่งพ่อของพรนั้นเห็นว่ามันจะเป็นโอกาสดีถ้าหากสิทธิ์ได้เข้าไปอบรมและนำวิชาความรู้มาพัฒนาหมู่บ้านของเรา แต่ทว่าการอบรมดังกล่าวนั้นมันก็กินเวลายาวนานถึงสามเดือนซึ่งมันก็ทำให้สิทธิ์นั้นคิดหนักเพราะเขานั้นรู้สึกเป็นห่วงแม่ที่ป่วยอยู่ ซึ่งพอพรได้ยินดังนั้นเธอจึงได้บอกกับสิทธิ์ว่าเรื่องแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเธอจะเป็นคนที่คอยดูแลให้เองขอเพียงแค่สิทธิ์ทำยาเอาไว้ให้เท่านั้นก็พอ และพอสิทธิ์ได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกโล่งใจไปเปาะหนึ่งจึงได้ตอบตกลงกับพ่อของพรและได้เตรียมตัวเตรียมยาเอาไว้ส่วนหนึ่งแถมยังได้จดตำรายาของแม่ให้พรเอาไว้เผื่อว่าพรนั้นจะทำเองได้ ซึ่งการพูดจาของสองผัวเมียในค่ำคืนนั้นมันก็ดูเหมือนจะเป็นลางอะไรบางอย่าง โดยในเช้าวันรุ่งขึ้นสิทธิ์ก็ได้นำยาไปป้อนให้แม่ตามปกติและก็ได้ล่ำลาแม่เพื่อที่จะเดินทางเข้าไปอบรมวิชาการแพทย์ในตัวเมืองและได้บอกกับแม่ว่าอีกสามเดือนเขานั้นจะกลับมาพร้อมกับยาที่จะรักษาแม่ให้หายและเขาจะได้พาแม่เดินไปวัดทำบุญด้วยกันเหมือนเดิม จากนั้นสิทธิ์ก็ได้มานั่งรอรถเข้าเมืองอยู่กับพร ซึ่งพรที่เป็นห่วงสิทธิ์เพราะเข้าเมืองไปในช่วงนี้คงจะหนาวแล้วเธอจึงได้ให้ผ้าพันคอสีแดงที่เธอทอผ้าเองสวมให้สิทธิ์ไปด้วยและได้บอกกับสิทธิ์ว่าไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะเพราะแม่ของสิทธิ์ก็เหมือนแม่ของพรพรจะดูแลให้ดีที่สุด ซึ่งสิทธิ์ก็ได้สัญญาว่าถ้าหากเขาถึงตัวเมืองแล้วเขาจะรีบเขียนจดหมายส่งข่าวมาหาก่อนที่ทั้งคู่จะได้ล่ำลากันและส่งสิทธิ์ขึ้นรถไป หลังจากนั้นไม่นานพรก็เฝ้าแต่รอจดหมายจากสิทธิ์รอแล้วรอเล่าก็เฝ้าแต่รอก็ยังไม่ได้รับจดหมายหรือข่าวคราวของสิทธิ์เลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งตกดึกคืนนั้นในขณะที่พรกำลังนอนหลับอยู่เธอก็ได้ยินเสียงของสิทธิ์ที่กำลังร้องเรียกเธออยู่หน้าบ้านบอกให้เธอมาช่วยเปิดประตูให้เขาเพราะเขานั้นเข้าบ้านไม่ได้ ซึ่งพอพรนั้นเดินไปดูเธอก็ได้เจอเข้ากับสิทธิ์ที่กำลังยืนอยู่ด้วยท่าทางที่นิ่งๆในตอนนั้นพรรู้สึกดีใจมากที่ในที่สุดสิทธิ์ก็กลับบ้านมาแล้ว แต่ทว่าอยู่ดีๆเธอก็รู้สึกแปลกๆกับท่าทางของสิทธิ์ที่ดูเปลี่ยนไปแล้วสักพักสิทธิ์ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาและมันก็ทำให้พรนั้นเห็นว่าสิทธิ์นั้นมีสีหน้าที่ซีดเผือดเหมือนกับคนที่ตายแล้วอย่างน่ากลัวจนพรนั้นสะดุ้งเฮือกและตื่นขึ้นมาจากฝันด้วยความตกใจ แต่มันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นเพราะหลังจากที่พรนั้นสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาเธอก็ยังคงได้ยินเสียงของสิทธิ์ที่กำลังร้องเรียกเธอเหมือนกับในฝัน ซึ่งมันก็ทำให้พรเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีแต่เธอก็พยายามที่จะทำใจดีสู้เสือและค่อยๆเดินออกไปดูที่หน้าบ้าน ทว่าในตอนนี้หน้าบ้านนั้นก็เป็นแค่ลานโล่งว่างเปล่าแล้วเสียงของสิทธิ์ที่เรียกเธอล่ะมันมาจากไหนและเธอก็มั่นใจว่าเธอเองนั้นไม่ได้หูฝาด ทว่าในจังหวะนั้นเองจู่ๆกรอบรูปของเธอกับสิทธิ์ที่แขวนอยู่บนฝาผนังมันก็ได้หล่นตกลงมาแตกซึ่งมันก็ยิ่งทำให้พรรู้สึกใจคอไม่ดี จนในเช้าวันต่อมาพรจึงได้รีบเข้าไปไหว้พระที่วัดเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้สิทธิ์ปลอดภัย พอตกบ่ายพรก็ได้ไปคุยกับพ่อแต่พ่อของเธอก็ได้บอกว่าทั้งที่อบรมยังไม่ได้ส่งข่าวบอกว่าสิทธิ์นั้นไปถึงหรือยังเพราะในตอนนี้บางเขตนั้นก็เกิดโรคระบาดการสัญจรไปมาก็เลยพลอยลำบากไปด้วยแต่พ่อของพรก็ได้ให้สัญญาว่าเขาจะคอยติดตามข่าวคราวของสิทธิ์มาให้และถ้าได้เรื่องยังไงแล้วเดี๋ยวเขาจะรีบไปส่งข่าวพร้อมบอกกับพรว่าไม่ต้องเป็นห่วงแต่ถึงแบบนั้นพรก็ยังอดที่จะเป็นกังวลไม่ได้เพราะสิทธิ์เองก็ได้เดินทางไปตั้งหลายวันแล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะติดต่อกลับมาเลย ระหว่างนั้นพรก็ยังคงทำหน้าที่สะใภ้และภรรยาที่ดีของสิทธิ์เสมอมาเธอดูแลปฏิบัติแม่ของสิทธิ์อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อยและพอแม่ถามข่าวคราวของสิทธิ์จากเธอเธอก็ต้องบอกไปว่าสิทธิ์นั้นสบายดีแต่ยังติดอบรมอยู่เพื่อให้แม่ที่ยังคงป่วยนั้นสบายใจ แล้วตกดึกคืนนั้นคนในหมู่บ้านคนหนึ่งที่กำลังจะไปหากบหาปลาเขาก็ได้มองเห็นใครสักคนกำลังนั่งอยู่ที่ศาลารอรถซึ่งคนในหมู่บ้านก็ได้บอกว่าดึกขนาดนี้ไม่มีรถแล้วล่ะไม่ต้องรอ แต่ทว่าพอคนในหมู่บ้านนั้นหันกลับไปมองที่ศาลาอีกครั้งเขาก็ได้เจอว่าคนที่กำลังนั่งรอรถอยู่นั้นไม่มีหัว พอเห็นดังนั้นคนในหมู่บ้านก็แทบช็อกแล้วก็ได้แหกปากร้องลั่นวิ่งหนีไป โดยภาพได้เผยให้เห็นว่านั่นเป็นร่างของสิทธิ์ที่กำลังเดินจากศาลารอรถกลับมาแบบไม่มีหัวอย่างน่ากลัว ซึ่งนั่นมันก็เป็นภาพในความฝันของพรจนพรจะต้องสะดุ้งตื่นจากฝันขึ้นมากลางดึก ทว่าในเช้าวันต่อมาสิ่งที่พรเป็นห่วงและเป็นกังวลก็ได้หายไปเมื่อเธอได้เจอเข้ากับสิทธิ์ที่เพิ่งเดินกลับเข้าบ้านมาจนพรที่ได้เห็นต้องพูดแซวออกไปว่าไม่ส่งข่าวมาบอกกันเลยนะว่าจะกลับก็กลับมาเลยซะงั้น ซึ่งสิทธิ์ก็ได้บอกว่าเขานั้นเป็นห่วงแม่มากก็เลยรีบกลับมาเลยทว่าพรก็รู้สึกสงสัยว่านี่แค่หนึ่งเดือนเองที่สิทธิ์ไปอบรมจริงๆมันก็ยังไม่ครบสามเดือนที่บอกไว้เลยแต่สิทธิ์ก็ได้บอกว่าเขานั้นอบรมเสร็จแล้วและจะไม่เข้าไปในตัวเมืองอีกและจะอยู่รักษาแม่จนหายก่อนที่จะขอตัวไปต้มยาให้กับแม่ และหลังจากที่สิทธิ์นั้นต้มยาให้แม่เสร็จเขาก็ได้ฝากให้พรเอาไปให้แม่ซึ่งพรก็ได้ถามว่าทำไมสิทธิ์ไม่เอาไปให้แม่เองเพราะถ้าแม่รู้ว่าสิทธิ์นั้นกลับมาแล้วแม่จะต้องดีใจและกินข้าวได้เยอะขึ้นแน่ๆแต่สิทธิ์ก็ได้บอกว่าเขานั้นยังเป็นไข้อยู่และกลัวว่าจะเอาไปติดแม่จึงไม่อยากจะเข้าไปหาแม่ในช่วงนี้โดยสีหน้าของสิทธิ์นั้นบ่งบอกว่าเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกับว่าเขานั้นมีความลับบางอย่างที่ยังบอกไม่ได้ในตอนนี้ กลางดึกคืนนั้นในขณะที่พรนั้นกำลังนอนหลับอยู่เธอก็สัมผัสได้ว่าเหมือนสิทธิ์จะเข้ามาห่มผ้าห่มให้เธอแต่ทว่าพอเธอนั้นหันกลับไปมองกลับต้องเจอเข้ากับสิทธิ์ที่ไม่มีหัวจนเธอจะต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน จากนั้นเธอก็ได้เดินลงมาจากบ้านและคิดว่าจะไปนอนกับสิทธิ์คนรักที่ห้องปรุงยา แต่เธอก็ต้องผิดหวังเพราะว่าสิทธิ์นั้นได้ลุกขึ้นมาและได้บอกกับเธอว่าในตอนนี้เขาต้องอยู่ห่างๆเธอกับแม่ก่อนโดยบอกว่าเขานั้นไม่ค่อยสบายอาจจะติดโรคระบาดมาจากในเมือง พอพรได้ยินดังนั้นเธอก็เลยต้องเดินกลับออกไปด้วยสายตาละห้อยเศร้า ซึ่งก็ไม่ต่างกับสิทธิ์เองซึ่งก็มีสีหน้าเศร้าและปวดใจเช่นกัน แต่ถึงแบบนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นแพทย์ประจำหมู่บ้านเมื่อมีชาวบ้านเดือดร้อนเจ็บป่วยไม่สบายมาขอความช่วยเหลือสิทธิ์ก็ต้องพยายามฝืนออกไปช่วยเต็มที่แม้ว่าร่างกายของตนเองนั้นจะรู้สึกไม่ค่อยดีก็ตาม พอตกบ่ายชาวบ้านที่เคยมาขอความช่วยเหลือจากสิทธิ์ก็ได้เข้าไปคุยกับพรโดยบอกว่าในตอนที่สิทธิ์ไปช่วยรักษาเขานั้นสังเกตเห็นว่าสิทธิ์นั้นไม่มีเงาหัวเขาจึงอยากจะให้พรพาสิทธิ์ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ซะหน่อย แล้วในเย็นวันนั้นชาวบ้านคนดังกล่าวก็ได้เจอเข้ากับผีสิทธิ์ที่มายืนไร้หัวให้หมาหอนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งจนชาวบ้านคนนั้นรู้สึกกลัวจนต้องรีบวิ่งหนีไป อีกทั้งเพื่อนบ้านของสิทธิ์เองก็เริ่มเห็นผีหัวขาดมานั่งอยู่ในห้องปรุงยาในตอนดึกๆ ซึ่งสภาพของสิทธิ์ในตอนนี้ก็ดูซีดเซียวและเหมือนคนป่วยอย่างหนักแถมก็ยังมีเลือดที่ไหลออกมาจากคอภายใต้ผ้าพันคอสีแดงที่สิทธิ์นั้นปกปิดเอาไว้ ซึ่งพอสิทธิ์ได้ถอดผ้าพันคอออกภาพก็ได้เผยให้เห็นรอยแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ที่มีเลือดไหลซึมออกมาตลอดเวลา ตกดึกคืนนั้นที่พรกำลังจะเข้านอนตามปกติจู่ๆเธอก็เหมือนมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเหมือนกับคนท้องแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรและพยายามข่มตาให้หลับ แล้วสักพักเธอก็รู้สึกว่าสิทธิ์นั้นเข้ามาหาเธอที่ห้องก่อนที่เขานั้นจะเดินออกไป ซึ่งพรก็ได้เดินตามสิทธิ์ออกไปและก็ได้เห็นที่หน้าต่างว่าสิทธิ์นั้นกำลังเข้าไปคุยกับแม่ แต่ทว่าพอพรนั้นเดินเข้าไปในห้องของแม่กลับเห็นว่าแม่นั้นนอนอยู่เพียงคนเดียวซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเธอจึงได้เดินลงไปหาสิทธิ์ที่ห้องปรุงยาแล้วก็ได้เห็นว่าสิทธิ์นั้นกำลังนั่งฟุบหลับอยู่ที่โต๊ะทำงาน พอเห็นดังนั้นเธอก็พยายามจัดเก็บหนังสือให้ กระทั่งเธอเห็นผ้าพันคอที่หลวมของสิทธิ์เธอจึงจะเข้าไปพันให้ดี แต่ทว่าเธอกลับต้องเจอเข้ากับแผลฉกรรจ์ที่คอของสิทธิ์ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่สิทธิ์นั้นตื่นขึ้นมาพอดีพรจึงได้ถามว่าที่คอนั้นไปโดนอะไรมา แต่สิทธิ์ก็ได้บอกแค่ว่ามันเป็นบาดแผลตอนที่เขาเข้าไปอบรมในเมือง ซึ่งมันก็ทำให้พรนั้นเริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะหลังจากที่สิทธิ์กลับบ้านมาเขาก็ทำตัวเปลี่ยนไปขนาดแม่ก็ยังไม่เข้าไปหาไหนจะรอยแผลฉกรรจ์อาการป่วยจนหน้าซีดอีกแต่ทุกๆครั้งที่พรถามเธอก็จะได้คำตอบกลับมาแค่ว่าเขานั้นแค่เพลียๆเพียงเท่านั้นซึ่งสิทธิ์ก็มักจะย้ำกับเธอหลายครั้งว่าเขาจะต้องรักษาแม่ให้หายไวๆ และในคืนนั้นเองพรก็ได้ตัดสินใจบอกกับสิทธิ์ว่าเธอคิดว่าตัวเองนั้นกำลังตั้งท้องอยู่ แต่แทนที่สิทธิ์นั้นควรจะดีใจกับเธอเขากลับมีท่าทีที่เศร้าหมองและได้เข้าไปบอกกับพรว่าพรจะต้องดูแลลูกของเราให้ดีๆนะเพราะเขาอยากให้ลูกโตมาเป็นแบบเขาที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งพรก็ได้พยักหน้าสัญญา ในบ่ายวันถัดมาหลังจากที่พรนั้นเดินกลับมาจากตลาดเธอก็สัมผัสถึงอะไรได้บางอย่างเหมือนกับว่ามีคนกำลังเดินตามเธออยู่ แต่ทว่าพอเธอนั้นหันกลับไปมองเธอก็ไม่เจอใคร ก่อนที่ภาพจะเผยให้เห็นร่างของสิทธิ์ที่ไร้หัวกำลังเดินตามเธออยู่ อีกทั้งในช่วงนั้นเพื่อนบ้านขี้เสือกก็พากันจับกลุ่มเม้ามอยเกี่ยวกับผีหัวขาดที่บ้านของพร จนตกดึกในคืนนั้นเพื่อนบ้านก็ต้องเจอดีเมื่อสิผีหัวขาดไปโผล่ให้เห็นซึ่งซึ่งหน้าจนทำให้เพื่อนบ้านนั้นทนไม่ไหวต้องรีบพากันขนข้าวของย้ายบ้านหนีในตอนเช้า และถึงแม้ว่าพรจะรู้สึกถึงความผิดปกติของสิทธิ์แต่เธอก็ยังคงเชื่อใจและไม่เคยคิดที่จะพูดหรือทำอะไรให้สิทธิ์ต้องลำบากใจเลยแม้แต่น้อยถึงแม้ว่าในวันหนึ่งที่เธอพยายามที่จะเข้าไปปลุกเขาจะได้เห็นเหมือนกับว่าหัวของสิทธิ์นั้นกลิ้งตกลงมาจากเตียงต่อหน้าต่อตาของเธอก็ตาม เธอก็ยังคงคิดไปว่าเธอนั้นอาจตาฝาดไปเองและก็ไม่ได้พูดหรือถามอะไรสิทธิ์เลย แต่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นมันก็ทำให้พรนั้นอดคิดไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วสิทธิ์นั้นเป็นคนหรือผี จนวันหนึ่งเธอได้ตัดสินใจลองทำเป็นเข้าไปเปลี่ยนผ้าพันคอให้กับสิทธิ์ ซึ่งพอเธอยิ่งได้เห็นบาดแผลบนคอสิทธิ์เธอก็ยิ่งใจคอไม่ดี แต่แล้วสิ่งที่ตอกย้ำว่าสิทธิ์นั้นเป็นผีมันก็ได้ปรากฏต่อหน้าของเธอเมื่อกระจกเงาด้านหน้ามันได้สะท้อนร่างของสิทธิ์ที่นั่งอยู่แต่กลับไม่มีหัวอย่างน่าสยดสยอง ซึ่งมันก็ทำให้พรนั้นเริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะแต่เธอก็พยายามคิดคิดซิคิดซิคาปูชิโน่ว่าเธอนั้นแค่ตาฝาดไปและได้ลองหันไปดูที่กระจกอีกครั้งซึ่งคำตอบที่ได้นั้นมันก็ยังคงเป็นคำตอบเดิมเพราะเธอก็ยังคงเห็นสิทธิ์ที่หัวขาดสะท้อนจากกระจกเงาอยู่ดี พอพรที่ได้รู้ดังนั้นเธอก็รีบพูดตัดบทด้วยความกลัวแล้วก็รีบเดินกลับออกไปในทันที แล้วในอาทิตย์ต่อมาพ่อของพรก็ได้เข้าไปในตัวเมืองและได้แวะไปเยี่ยมเพื่อนที่ทำงานที่สาธารณสุข พ่อของพรได้ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยดูแลลูกเขยอย่างสิทธิ์ในตอนที่เขานั้นเข้ามาอบรมแต่ทว่าเพื่อนของพ่อกลับบอกว่าการอบรมนั้นยังคงไม่เสร็จสิ้นอีกทั้งในบัญชีรายชื่อของคนที่เข้ามาอบรมถึงแม้จะมีชื่อของสิทธิ์อยู่แต่ก็ยังไม่มีการรายงานตัวเพื่อเข้าอบรมเลยซึ่งคำพูดนั้นมันก็ทำให้พ่อของพรนั้นรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากทั้งๆที่สิทธิ์นั้นก็กลับบ้านไปแล้ว จนกระทั่งขากลับจากในตัวเมืองคนขับรถก็ได้ขับผ่านทางที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุไปไม่นานซึ่งก็มีผู้เสียชีวิตรายหนึ่งเป็นหมอหนุ่มที่จะเข้าไปอบรมในตัวเมืองเพื่อที่จะศึกษาตัวยาไปรักษาแม่ที่ป่วยแต่ก็น่าสงสารที่ต้องมาจบชีวิตลงทั้งๆที่อายุยังน้อยอยู่อีกทั้งศีรษะก็ยังขาดกระเด็นออกจากร่างจนถึงตอนนี้ก็ยังตามหาศีรษะนั้นไม่เจอเลย ซึ่งพอพ่อของพรได้ฟังเรื่องราวจากคนขับรถแล้วมันก็ดูคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับเป็นเรื่องของสิทธิ์มากเขาจึงได้บอกให้คนขับรถขับไปจอดบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุและได้ลองลงไปค้นหาศีรษะที่ขาดออกจากร่างนั้น ขณะเดียวกันในฝั่งของสิทธิ์จู่ๆก็มีอาการเจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุว่าพ่อของพรกำลังจะได้ล่วงรู้ความจริงบางอย่างแล้ว จนในที่สุดพ่อของพรก็ได้เจอเข้ากับศีรษะของสิทธิ์ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้สิทธิ์เจ็บปวดกับรอยแผลที่คอและศีรษะของเขาเป็นอย่างมาก และพรที่ได้ยินเสียงร้องของสิทธิ์เธอก็พยายามที่จะทำใจยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วเพราะสิทธิ์นั้นได้ตายไปแล้วจนกระทั่งเสียงของสิทธิ์นั้นเงียบไป รุ่งเช้าวันต่อมาภาพก็ได้แสดงให้เห็นสิทธิ์ที่ตื่นขึ้นมาและได้เจอเข้ากับแม่ที่ในตอนนี้หายดีและเดินเข้ามาหาสิทธิ์ในห้อง แม่ได้เข้ามาบอกกับสิทธิ์ว่าตอนนี้ไปไม่ต้องเป็นห่วงแม่แล้วให้ลูกพักผ่อนอย่างสบายแม่นั้นดีใจและภูมิใจมากที่มีลูกเป็นคนดีก่อนจะร้องเพลงกล่อมสิทธิ์ให้นอนหลับไป ซึ่งเสียงร้องกล่อมของผู้เป็นแม่นั้นก็เป็นเสียงสุดท้ายที่ได้ปลดพันธนาการของวิญญาณของสิทธิ์กับการยึดมั่นถือมั่นคลายห่วงความผูกพันให้สิทธิ์ไปสู่ภพภูมิที่ดี โดยแม่ของสิทธิ์นั้นก็ได้หมดห่วงแล้วเช่นกันเพราะในเช้าวันเดียวกันที่พรนำอาหารไปให้แม่ของสิทธิ์เธอก็ได้พบว่าแม่ของสิทธิ์ก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วพร้อมๆกับการปลดห่วงให้วิญญาณของสิทธิ์ ซึ่งเมื่อพรได้เดินลงไปหาสิทธิ์ที่ห้องปรุงยาเธอก็ไม่เจอกับสิทธิ์แล้ว จนกระทั่งถึงวันที่เตรียมงานศพแม่ของสิทธิ์พ่อของพรก็ได้นำร่างของสิทธิ์พร้อมกับศีรษะกลับมา แล้วภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าสิทธิ์นั้นเกิดอุบัติเหตุจนคอขาดเสียชีวิตในวันที่เดินทางไปอบรม ซึ่งถึงแม้ว่าพรนั้นจะทำใจยอมรับได้ในส่วนหนึ่งแล้วแต่ความผูกพันของคนรักก็ทำให้เธอนั้นยังคงไม่ลืมภาพจำและยังคงคิดและจินตนาการไปเองว่าเธอนั้นยังคงอยู่กินกับสิทธิ์อยู่ตลอด จนพระท่านก็พยายามที่จะเตือนสติพรว่าอย่าได้ไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่สูญเสียไปแล้วเพราะมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ กระทั่งหลังจากที่พรได้คลอดลูกออกมาแล้วเธอก็มีอาการดีขึ้นและเริ่มกลับเข้าสู่โลกของความจริงมากขึ้น แล้วภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าลูกที่เกิดมาของเธอนั้นมีรอยปานแดงอยู่ที่บริเวณลำคอซึ่งตามความเชื่อของคนลาวแล้วว่ากันว่าเครื่องหมายปานแดงนี้จะเป็นเครื่องหมายที่ทำให้เรานั้นจำได้ว่าใครที่ได้เกิดมาเป็นลูกนั่นเอง และหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับผ้าพันคอแดงหนังผีบ้านพี่เมืองน้องของเราแอดถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ทั้งบรรยากาศและกลิ่นอายของหนัง วิถีชีวิตของชาวบ้าน ผสมผสานกับความหลอนของผีไร้หัว และเนื้อเรื่องก็ดูไม่ซับซ้อน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นกันยังไงบ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ไว้เดี๋ยวแอดจะลองไปหาดูหนังผี ในส่วนเพื่อนบ้านของเราในเรื่องอื่นๆ มาสรุปให้ฟังกันอีกนะครับ ขยับตอนนี้เรียกว่าออกกำลังกาย ขยับตอนใกล้ตายเรียกว่ากายภาพบำบัด เพื่อนๆอย่าลืมแอบกายกันด้วยนะครับ ขอให้เข้มแข็ง ขอให้มั่นยืน สปอย หนึ่งเก้าสองสาม มื้อนี้ต้องขอลากันไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ คอยฮักเจ้า โชคดีครับ